สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆที่รักเครื่องเสียงทุกท่านนะครับผม ร้านเครื่องเสียงสุทินซาวนะครับวันนี้อากาศดีนะครับผม เอาตู้มาพ่นสีนะครับ อาบแดดนะครับผมอาบแดดนะครับ พ่นสีเสร็จแล้วก็อาบแดดไว้นะครับผมให้สีมัน เม็ดเงานะครับผมเม็ดเงาแล้วก็แข็งแรงนะครับ เป็นสีระเบิดนะครับผมเป็นสีระเบิด ตัวนี้ก็รอ รอประกอบนะครับผมพอสีแห้งก็ประกอบนะครับ ทำไว้จำนวนสี่ใบนะครับผมสี่ใบ สองใบจะเป็น ตูดไดนะครับผมอีกสองใบอีกสองใบจะเป็น หัวจรวดนะครับผมหัวจรวดตองแปดของ T Audio นะครับ เป็นหน้าสิบสองนิ้วนะครับผมเป็นหน้าสิบสองนิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรง RCF นะครับผมทรง RCF นะครับ ตัวนี้ก็กรุในเรียบร้อยแล้วนะครับผมกรุใน เป็น ตู้สิบสองนิ้วของ RCF นะครับผมเป็นตู้สิบสองนิ้วของ RCF นะครับ เป็นตู้ไม้อัดนะครับผมใช้เป็นไม้อัดยี่สิบมิลไม่ใช่ยี่สิบนะครับผมเป็นสิบห้ามิลนะครับ ตู้เสียงกลางไม่จำเป็นต้องใช้ยี่สิบนะครับผมใช้สิบห้ามิลก็พอนะครับ สิบห้ามิลไม้อัดนะครับผมเกรดดีเป็นไม้นอกนะครับ ด้านในจะกรุ ใยแก้วนะครับผมกรุใยแก้วนะครับ เป็นใยแก้วนะครับเป็นใยแก้วแท้นะครับคันนะครับผมตัวนี้คัน เพิ่งกรุเสร็จเมื่อเช้านะครับผมคันมากนะครับต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับผม แล้วก็ปิดปากปิดจมูกกัน กันโดนหน้านะครับ ใยแก้วที่เขา ใช้อัดท่อมอไซค์นะครับแบบเดียวกันนะครับ ใส่ท่อมอไซค์ให้เสียงเสียงเพราะขึ้นนะครับผม <laughs> ตัวนี้ก็เอามาใส่ตู้ลำโพงนะครับผม ตู้นอกนิยมใช้กันนะครับตัวใยแก้วแท้นะครับผม คันนะครับผมคันมากนะครับ ตู้นอกใบเป็นแสนนะครับผมจะเห็นเขากุใยแก้วนะครับ อาจจะย้อนแสงนะอาจจะย้อนแสง เดี๋ยวให้ดูด้านหลังของตู้ก่อนนะครับผม ตู้เปล่าก็ขายนะครับตู้เปล่าก็ขายนะครับ ตอนนี้กำลังจะประกอบดอกนะครับรอสีแห้งจะประกอบดอกนะครับ งานเนียนนะครับผมงานเนียนๆนะครับเม็ดระเบิดสวยๆนะครับผมเม็ดระเบิดสวยๆนะครับ เป็นสี ผสมพิเศษนะครับผมผสมพิเศษนะครับ ใช้สีสองชนิดมาผสมกันนะครับผม ทำให้ได้สีเม็ดแข็งนะครับผมแล้วก็เม็ดใหญ่สวยนะครับ กันน้ำกันฝนได้นะครับผม ฝั่งนี้หัวจรวดนะครับผมฝั่งนี้หัวจรวดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตูดไดนะครับผมเป็นตูดได ดอกมาแล้วนะครับผมดอกมาแล้วนะครับ รอสีแห้งดีๆก่อนนะครับผมเม็ดใหญ่ยังยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า พอจับได้อยู่นะครับผมแต่ว่าเม็ดใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆจะจะยังไม่ค่อยแห้งดีนะครับผม จะหนึบๆนะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้ประกอบนะครับผม ของลูกค้าส่งมานะครับผมส่งมาขายนะครับ ยังไม่ได้ตีราคานะครับผมจะขอดู เดี๋ยวขอดูตัวจริงก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะแกะดูตัวจริงนะครับ มีเอฟเฟกต์นะครับผมที่ส่งไลน์ให้ดูนะครับที่ลูกค้าส่งไลน์มาจะมีเอฟเฟกต์ แล้วก็มี mix นะครับผม mix เป็นของ Sound Base นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ตีราคาให้นะครับยังไม่ได้ตีราคาให้นะครับ ไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะฝากขายหรือว่าจะส่งมาขายนะครับผม ยังยังไม่โอนตังค์นะครับผม ทางร้านไม่ไม่มีไม่มีโอนตังก่อนนะครับผมต้องส่งของมาให้ตีราคานะครับ เราค่อย เคลียร์เงินกันนะครับผมจะไม่โอนก่อนนะครับ พอโอนก่อนสองรอบแล้วโดนนะครับผมโดนสองรอบ แปดพันบาทนะครับผมเคล็ดเลยนะครับผมไม่เอาแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าจะขายชิ้นสองชิ้นก็ส่งมานะครับผมเดี๋ยว ตีราคาให้นะครับผมแล้วก็ส่งเลขบัญชีมานะครับ จะโอนตังค์ให้นะครับผม ของลูกค้าทางบ้านนะครับผมมี mix Sound Base ตัวนี้ Sound Base นะครับผม ไปพี่เพื่อนที่รอ mix Sound Base นะครับผมมีเข้ามาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์นะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับผมตัวนี้เพิ่งลงจากรถเมื่อกี้นะครับผม ยังไม่ได้แกะฝานะครับ เดี๋ยวดูตู้สิบสองต่อนะครับตู้สิบสองตัวนี้ก็จะเป็น ตัว ตัวจรวดตองแปดนะครับผมแล้วก็ด้านหน้า ใส่ได้สองอย่างนะครับใส่ปากเป็ดก็ได้นะครับผม ปากตูดได้นะครับผมแปดคูณแปดนะครับ หรือว่าจะใส่เป็นตูด ตองแปดก็ได้นะครับผมหัวจรวดของ พี โอ นะครับ หน้าก็จะเป็นสิบสองนิ้วนะครับ ใส่ดอกสิบสองนิ้วนะครับ ตัวนี้กรุในให้อย่างดีนะครับผมกรุในอย่างดีนะครับเดี๋ยวมาดูในร่มครับ กล้องย้อนแสงมองไม่ค่อยเห็นนะครับ กรุให้ทุกใบนะครับกรุให้ทุกใบนะครับ เป็นใยแก้วนะครับเป็นใยแก้วแท้นะครับที่เขาอัด อัดท่อมอเตอร์ไซค์นะครับอัดท่อมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่า กรุในห้องนะครับกรุในห้องที่ เก็บเสียงนะครับกรุห้อง บันทึกเสียงนะครับ ที่เดียวกันนะครับ ตัวนี้ต้องค่อยๆนะครับค่อยๆแปะค่อยๆ เพราะว่าคันมากนะครับคันมากนะครับต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับ แต่ว่า ราคาแพงนะครับราคา ราคาแพงนะครับผม ตัวใยแก้วแท้จะราคาแพงนะครับราคาแพงนะครับ แต่เป็นใยสังเคราะห์สีขาวก็จะราคา ราคาจะถูกหน่อยนะครับผมแล้วแต่ แล้วแต่งบของลูกค้านะครับผมแล้วแต่งบของลูกค้านะครับถ้าเอาเป็นใยแก้วใยแก้วก็จะ ซับเสียงได้ดีกว่านะครับซับเสียงได้ดีกว่านะครับ ทำให้เสียงดีขึ้นนะครับเสียงเพราะขึ้นแน่นอนนะครับ ด้านหลังก็เจาะเป็น เป็น เพจนะครับผมเป็นเพจสเปคอนให้นะครับผม เจาะเป็นเพจสเปคอนนะครับ หูยกก็จะเป็นเจาะ เจาะแบบง่ายๆนะครับเจาะแบบง่ายๆนะครับ ไม่ค่อยเปลืองอุปกรณ์เท่าไหร่นะครับผมเน้น save save ราคานะครับ save save ราคาแต่ว่า ตรงไหนสำคัญก็จะจะใส่ดีๆไปนะครับ ตัวใยแก้วจะสำคัญนะครับ ที่จะใส่เป็นใยใยสังเคราะห์นะครับใยสังเคราะห์ สีขาวๆก็ได้นะครับสีขาวๆนะครับ ก็ได้ได้เช่นกันนะครับได้เหมือนกันนะครับ ตะแกรงจะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มนะครับ หนานะครับผมปั๊มหนานะครับ มีเจ้านี้ปั๊มมาหนานะครับผมปั๊มหนามากนะครับ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับหนึ่งจุดห้า มิลนะครับ แข็งแรงนะครับผมไม่ไม่บุบง่ายๆนะครับ ใส่ตะแกรงแล้วก็รอนะครับรอเลยนะครับ ทำร่องไว้ เก็บขอบตะแกรงอย่างดีนะครับเนียนนะครับงานเนียนๆนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับราคาไม่แพงนะครับ ราคาพันกว่าบาทนะครับผม แล้วแต่อุปกรณ์นะครับผมพันกว่าบาท พันไปปลายนะครับผม พันไปปลายนะครับเจาะ port ให้สองรูนะครับผม ความลึกของท่อสิบ สิบเซนนะครับสิบเซนติเมตรนะครับตามสูตรนะครับ ด้านใต้ก็จะมีเบ้าเสียบนะครับผมเจาะเบ้าเสียบให้ทุกตัวนะครับ ด้านใต้ของตู้นะครับผม กล้องอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับผมวันนี้อยู่กลางแดดนะครับ สีระเบิดสวยๆนะครับสีระเบิดสวยๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูดอกนะครับผม ดอกเพิ่งมาถึงนะครับผมเพิ่งมาถึงเมื่อช่วงเช้านะครับ ดอกของ หัวจรวดนะครับผม หัวจรวดจะเป็นของ แนะนำให้ใช้ของ P Audio นะครับแนะนำให้ใช้ของ P Audio นะครับ เสียงจะละเอียดกว่ายี่ห้ออื่นนะครับผม เสียงแหลมจะใส่ซิปนะครับผม ใส่ซิปกว่ายี่ห้ออื่นนะครับผม ตัวนี้สั่งเบิกใหม่นะครับผมเบิกห้างมานะครับ สั่งของใหม่มานะครับผม เพื่อจะใส่ตู้นะครับผมเพื่อจะใส่ตู้เมื่อกี้นะครับ ตู้ RCF นะครับผมแต่ว่าจะ ใส่เป็นตัว ตองแปดนะครับของ P นะครับ เดี๋ยวนี้ดอก P ก็เริ่มขยับราคาขึ้นนะครับผมเริ่มขยับราคาขึ้นตอนนี้สั่งมาเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมยังไม่รวมส่งนะครับ สามร้อยวัตต์ถึงห้าร้อยวัตต์แปดโอห์มนะครับผมของ P ตองแปดนะครับ เดี๋ยวจะประกอบเสร็จจะลองเสียงให้นะครับผมว่าเสียงจะจะใส่ประมาณไหนนะครับผม ถ้าจะเล่น P ให้เล่นตองแปดนะครับผม ถ้าจะเล่นตัวแหลมนะครับผมแหลม แหลมของหัวจรวดนะครับผมให้เล่นของตองแปดนะครับ ส่วนดอกสิบสอง ที่จะใส่คู่กับตัว ตองแปดนะครับผมจะเป็นดอกของโรงงานไทยแลนด์นะครับ โรงงานประเทศไทยนะครับ เป็นโรงงานใหญ่นะครับผมเป็นโรงงานใหญ่นะครับ ไม่ใช่โรงงานประกอบตามบ้านนะครับผมเป็นโรงงานใหญ่นะครับ แม่เหล็กใหญ่นะครับแม่เหล็กใหญ่ร้อยแปดสิบนะครับผมร้อยแปดสิบ ไว้ตัวนี้ไว้สามนิ้วนะครับผมพันนอกพันในนะครับ เป็นโครงหล่อนะครับผม ตัวนี้สั่งมาราคา พันสามยี่สิบบาทนะครับผมราคาพันสามยี่สิบนะครับ สั่งจากโรงงานนะครับผมสั่งจากโรงงานนะครับ สั่งมาลองสองดอกนะครับผม แต่ว่าถ้าสั่งเยอะก็จะมีจะมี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 เปอร์เซ็นต์ลดนะครับผม ตัวนี้สั่งมาสองดอกก็เลยได้ราคา พันสองพันสามพันสามยี่สิบบาทนะครับ จำราคาไม่ค่อยได้นะครับพันสามยี่สิบบาทนะครับผมแต่ว่ายังไม่รวมค่าส่งนะครับ ค่าส่งประมาณดอกละหนึ่งร้อยบาทนะครับ สองดอกประมาณร้อยห้าสิบบาทนะครับผมค่าส่งนะครับสเปคดีนะครับสเปคดีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผมดอกของบ้านเรานะครับของโรงงานไทยแลนด์นะครับ ใช้เกรดดีนะครับกระดาษดีนะครับ กระดาษหนาแต่ว่าน้ำหนักจะเบาๆนะครับ น้ำหนักเบานะครับแต่ระวัง จะไปกดกระดาษแรงนะครับเดี๋ยวขาดนะครับ กระดาษที่นี้จะเสียงจะไม่ค่อยเพี้ยนนะครับ เสียงจะเป็นธรรมชาตินะครับผมไม่เหมือนกระดาษ กระดาษอีกแบบหนึ่งจะเงาเงานะครับเงานั้นอันนั้นจะเสียงจะกระด้างนะครับผม เสียงจะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะครับ ไว้สามนิ้วนะครับผมไว้สามนิ้ว พันนอกพันในนะครับแม่เหล็กใหญ่นะครับแม่เหล็กใหญ่ ร้อยแปดสิบมิลนะครับผมเป็นโครงหล่อนะครับ จะมาใส่ตัว ตองแปดนะครับจะคู่กับตองแปดนะ จะประกอบเสร็จจะจะเทสเสียงนะครับผม ส่วนตัว อีกคู่หนึ่งจะเป็นของ Selection นะครับ Selection Selection จะเป็นแบรนด์ของอังกฤษนะครับ เป็นแบรนด์ของประเทศอังกฤษนะครับผม Selection ดอก Selection นะครับผม ตัวนี้จะ แนว High End นะครับผม เขาจะดังเรื่องแนว High End นะครับของ Selection ของอังกฤษนะครับผม ตัวนี้สั่งมา ดอกละ สองพัน กว่าบาทนะครับ สั่งจากณัฐพงศ์นะครับสั่งจากศูนย์ณัฐพงศ์นะครับ สอง สองพันต้นๆนะครับสองพันต้นนะครับ ของ Selection อังกฤษนะครับอังกฤษนะครับ เป็นเหล็กใหญ่นะครับแม่เหล็กใหญ่นะครับ เป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้นะครับสั่งจากศูนย์นะครับผม สั่งจากศูนย์ณัฐพงศ์นะ Selection นะครับผมเป็นรุ่น ที เอฟ หนึ่งสองสองห้านะครับผม ที เอฟ หนึ่งสองสองห้านะครับ วอยตัวนี้จะสองนิ้วครึ่งนะครับ วอยจะสองนิ้วครึ่งนะครับ เสียงจะใสนะครับผมเสียงจะใสจะนุ่มนะครับ ถ้าเป็นรุ่นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นวอยสามนิ้วนะครับผมวอยสามนิ้วก็จะจะหนาติดโลนะครับหนาติดโลนะครับ วอยพวกนี้จะเป็นวอยแท้นะครับวอยแท้ วอยมิเนียมนะครับผมไมก้านะ ทนความร้อนสูงนะครับผมทำให้เสียงไม่เพี้ยนนะครับ เวลาเปิดยาวๆนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น วอยสองนิ้วครึ่งนะครับผม ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นวอยสามนิ้วนะครับผมวอยสามนิ้ว เพื่อสายโหดนะครับผมสายโหด ก็เล่นเป็นวอยสามนิ้วไปนะครับแต่ว่าราคาก็จะกระโดดขึ้นไปสูงนะครับผม ราคาก็จะกระโดดไป สามพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็พอเล่นได้นะครับพอเล่นได้ราคา สองพัน ต้นๆนะครับผม สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นของอังกฤษนะครับผมเป็นของอังกฤษแท้นะครับ ตัวนี้จะใส่เป็นแหลม แหลมตูดไดนะครับผมแหลมตูดไดนะครับ แหลมตูดไดของ ใส่เป็นของ เอ็น ที เอส ลองเป็น เอ็น ที เอส ดูก่อนนะครับผม แหลมตูดไดของ เอ็น ที เอส นะครับตัวนี้ก็เสียงใสดีนะครับผมเสียงใสดีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม ถ้าจะใส่แหลมเป็นของ Selection เลยแพงมากนะครับผมแพงมากนะครับ ถ้าเป็นแหลมของ Selection นะครับผม ราคาแพงพอๆกับดอกนะครับก็เลยลองเอาตัว เอ็น ที เอส มาใส่ ตัวนี้ก็ใส่นะครับตัวนี้ก็ใส่นะเคยใช้นะครับผม เป็นรุ่น พี เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ นะครับผม พี เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ นะครับตัวนี้เสียงใสนะครับเสียงใส ปลายซิปนะครับผมเสียงใสปลายซิปนะครับ สำหรับตัวตูดไดของ เอ็น ที เอส นะครับผมราคาตัวนี้ก็ เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทหกร้อยแปดสิบบาทถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ตัวตู้ราคา พันแปด นะครับผมราคา พันแปด นะครับผม เก็บปลายทาง สองพัน บาทนะครับผมกับตัวตู้นะครับ พร้อมตะแกรงนะครับผมพร้อมตะแกรงพร้อมอุปกรณ์นะครับตะแกรงผมทำเป็นตะแกรงหนาให้นะครับผม เฉพาะตะแกรงก็ห้าร้อยบาทแล้วนะครับ ก็ตะแกรงห้าร้อยบาทแล้วนะครับผมเฉพาะตะแกรง เป็นมาตรฐานนะครับในมาตรฐานเสียงดีๆนะครับผม ซื้อทีเดียวจะได้คุ้มนะครับผมใช้ได้ยาวๆนะครับ เดี๋ยวเก็บดอกแป๊บนึงนะครับผม ข้างในจะกรุเป็น ใยแก้วนะครับใยแก้วแท้นะครับไม่ใช่ใยสังเคราะห์สีขาวๆนะครับ ถ้าจะใยสังเคราะห์สีขาวๆก็ได้นะครับแต่ว่า เสียงจะสู้ใยแก้วไม่ได้นะครับเสียงจะสู้ใยแก้วไม่ได้ แต่ราคาจะถูกกว่าเยอะนะครับ ใยแก้วราคาจะแพงกว่านะครับสั่งมาเป็นตั้งๆเลยครับ นี่ก็เหลือหลาย เหลือเป็นกองเลยครับเหลือเป็นกองนะครับ เดี๋ยวลองดูหมดล็อตนี้นะครับถ้า ถ้าขายดีนะครับขายดีก็จะสั่งมาเพิ่มนะครับ ถ้าขายไม่ดีก็จะ <laughs> มาแค่นี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นใยสังเคราะห์นะครับผม ใยสังเคราะห์สีขาวนะครับ ปากเป็นปากตูดได้นะครับปากตูดได้นะ ใส่ใส่ตู้นะครับใส่ตู้นะครับ พอใส่ พอใส่ปากเข้าไปก็จะสวยนะครับสวยนะครับ เวลากูใยแก้วให้ใส่ ให้ใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะครับใส่ผ้าปิดจมูกปิดปากนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อหนาๆนะครับผม คันนะครับผมคันมากนะครับ คันยิ่งกว่าหมาหุ้ยนะครับผมคันมาก แต่ว่าเสียงเสียงดีนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับ สำหรับตัวใยแก้วนะครับผม ท่อมอเตอร์ไซค์นะครับท่อมอเตอร์ไซค์เขานิยมใช้กันนะครับ อุดท่อมอเตอร์ไซค์เพื่อแต่งเสียงครับแต่งเสียงให้มัน เสียงมันนุ่มขึ้นนะครับผมตัวใยแก้วนะครับ กล้องอาจจะย้อนแสงนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ตู้หล่อๆสวยๆนะครับผมตู้หล่อๆสวยๆนะครับ ยังไม่ค่อยมีลวดลายมากนะครับผมยังไม่ค่อยมีลวดลายมากนะครับยังไม่มีเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ <laughs> เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเราสร้างหลังคาก่อนนะครับผมกำลังถมดินนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นหลังคานะครับผมเดี๋ยวจะลงเครื่อง ซี เอ็น ซี จะเครื่องนะครับผม ไว้กัดลายนะครับไว้กัดลายนะครับ ตอนนี้เราเอาเฉพาะตัวตู้ไปก่อนนะครับเอาตัวตู้ตัวเสียงไปก่อนนะครับ ลายเขาไว้ทีหลังนะครับผมเดี๋ยวลง เดี๋ยวลงเครื่องก่อนนะครับผมกำลังถมดินนะครับ ถมดินลงเครื่องนะครับผม ทำหลังคานะครับทำหลังคานะครับ ที่ดินก็จำกัดนะครับผม <laughs> ถ้าทำใหญ่มากไม่ได้นะครับเดี๋ยวไม่มีที่รอง ตั้งตู้รองนะครับเดี๋ยวมีที่ตั้งตู้รองเครื่องเสียงนะครับ ตัวตู้ก็น่าจะประกอบพรุ่งนี้นะครับประกอบพรุ่งนี้ network เสร็จแล้วนะครับ network เสร็จแล้วนะครับ network เสร็จแล้วสี่ใบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะประกอบนะครับ ประกอบแล้วก็จะลองเสียงนะครับ ว่าเสียงของ อังกฤษกับเสียงของบ้านเราตัวไหนจะดีกว่ากันนะครับ <laughs> สูตรเหมือนกันนะครับสูตรเหมือนกันทั้งสี่ใบนะครับ ต่างแค่ดอกนะครับต่างแค่ดอกนะครับ เดี๋ยวจะลองดูของไทยกับของอังกฤษนะครับผม ตัวไหนจะจะดีกว่ากันนะครับตัวไหนจะแน่กว่ากันนะครับ <laughs> เดี๋ยวช่วงเย็นวันนี้จะลง ของมือสองให้นะครับผมของพี่ๆส่งส่งมานะครับจากทางบ้านนะครับ มีชื่อแปะมาอยู่นะครับของพี่ ของพี่ชำนาญนะครับผมพี่ชำนาญ พี่ชำนาญส่งมาจาก เมือง สุราษฎร์นะครับผมส่งส่งมาจากสุราษฎร์นะครับส่งมาไกลนะครับผม ส่งมาจากสุราษฎร์สองชิ้นนะครับผมสองชิ้นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเคลียร์ตังค์ให้นะครับผมเดี๋ยวเคลียร์ตังค์ให้นะครับของเพิ่งมาถึงนะครับผม ตอนนี้น่าจะส่งมาประมาณสองวันแล้วนะครับ ส่งมาจากทางใต้นะครับอาจจะนานนิดนึงนะครับ ส่งของมาต้องแจ้งก่อนนะครับผมแจ้งก่อนนะครับ <laughs> จะได้รอรับสินค้านะครับผมจะได้รอรับสินค้านะครับ ไม้สวยนะครับไม้ล็อตนี้สวยนะครับไม้ล็อตนี้สวยนะครับ เป็นไม้นอกนะครับผมสีขาวๆนะครับ ถ้าไม้บ้านเราจะสีแดงนะครับผมถ้าไม้นอกจะสีขาวนะครับ สีขาวนะครับผม หรือจะใช้เป็นไม้ตาภูเขาก็ได้นะครับผมแต่ผมใช้เป็นไม้นอกนะครับไม้นอกนะครับ แล้วก็อุกุใยแก้วนะครับอุใยแก้วนะครับ เสียงจะได้ นุ่มๆนะครับผมเสียงจะได้นุ่มๆเป็นธรรมชาตินะครับ ตู้มือสองก็มีนะครับผมใบละพันนะครับผมตู้ด้านในนะครับ ตัวนี้ขายโละนะครับผมใบละพันนะครับผมเป็นตู้สิบแปดนะครับ ใส่โครงปั๊มนะครับผมตอนแรกใส่โครงปั๊มไว้นะครับ แต่ว่าถ้าไปใส่โครงหล่อก็ได้นะครับผมแต่ต้องไปคว้านเบ้านิดนึงนะครับ คว้านเบ้านิดนึงนะครับผมเป็นตะแกรงปั๊มนะครับผมแล้วก็มี ขอบเหล็กนะครับผมมีตะแกรงปั๊มขอบเหล็กพร้อมนะครับ มีอยู่แปดใบนะครับมีอยู่แปดใบนะครับผมตู้สิบแปดรับเองนะครับผมมารับเองนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ตู้ไม้อัดนะครับผมใหม่ๆยี่สิบมิลนะครับผมไม้อัดยี่สิบมิลนะครับ รับเองเท่านั้นนะครับผมรับเองเท่านั้นนะครับผมที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระนะครับผม ทางเข้าวัดป่าพุทธนิมิตรนะครับผม ทางเข้าวัดป่านะครับ เพราะว่าชิ้นใหญ่ค่าส่งอาจจะแพงนะครับผมแพงนะครับค่าส่งจะแพงกว่าค่าตู้นะครับผม <laughs> ใบละหนึ่งพันบาทนะครับผมใบละหนึ่งพันบาทนะครับ พอดีตั้งไว้แล้วมันมันเต็มบ้านนะครับ <laughs> เต็มบ้าน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะลง สินค้ามือสองช่วงเย็นนะครับผมเดี๋ยวเราติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ